谢谢你。
เทพเจ้าที่กรมมาเยี่ยมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับเงินทองไหลมาเทมามีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ ลูกค้าเยอะๆนะครับ หมุนไป ระวังระวังลมหน่อยลมหน่อย ข้างสามหลังข้างสามหลัง ครับ ใช่ครับไหลมาเทมามีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับเฮงเฮงเฮงลูกค้าเยอะๆนะครับ เทพเจ้าที่กรมมาเยี่ยมครับ ไปเสริมไปเสริมไปเสริม เสียเสียเนียพวดอ่ะ เฮงเฮงเฮงอ่ะอาจารย์มาแล้วอ่ะ ไปที่หาอะไรมา จ้า 可以可以可以 来来来 เฮงเฮงเฮงอ่ะ จะอิ่มแล้ว เสียเสียเนีย
นี่เหรออ่ะโอเค เอาเอา เอาของใคร ของเจ้าเจ้าเอาให้หน่อยเอาไปเติ้ลเจ้าของไป